รู้จัก อแมนด้า เพอร์สัน เผยอาชีพที่ทำก่อนจะมาเป็นภรรยา บอย ภิษณุ อแมนด้า เพอร์สัน อแมนด้า เพอร์เซอร์ เป็นหญิงชาวสวีเดนที่มีเสน่ห์และบุคลิกโดดเด่นเธอเคยทำงานเป็นแอร์โฮสเตสสายการบินต่างประเทศมาก่อนจะพบรักกับนักแสดงหนุ่มชื่อดังของไทยบอย ภิษณุนิ่มสกุลทั้งสองเริ่มต้นรู้จักกันในงานคอนเสิร์ตและพัฒนาความสัมพันธ์ผ่านโซเชียลมีเดียจนกลายเป็นคู่ชีวิตมีลูกสาวร่วมกันหนึ่งคนชื่อ น้องเฟรย่า หลังแต่งงานอแมนด้าได้ตัดสินใจลาออกจากอาชีพแอร์โฮสเตสเพื่อมาดูแลชีวิตคู่และครอบครัว โดยได้รับการยอมรับในฐานะผู้หญิงแกร่งและเป็นแม่ที่ทุ่มเทหลังจากใช้ชีวิตคู่ระยะหนึ่งทั้งสองได้ยุติสถานะสามีภรรยาแต่ยังคงร่วมมือกันเลี้ยงดูบุตรสาวอย่างอบอุ่น ข้อมูลงานแต่งงาน พิธีแต่งงานจัดขึ้นครั้งแรกที่โบสถ์ลัน Cathedral ลัน เอสดอมเคียเคอร์ เมืองลันประเทศสวีเดนบ้านเกิดของอแมนดาเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2562 เป็นงานเล็กๆที่เน้นความเป็นส่วนตัวมีเพียงครอบครัวและเพื่อนสนิทร่วมงาน จากนั้นทั้งคู่เดินทางกลับมาจัดงานฉลองวิวาห์อีกครั้งในไทยเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2562 ที่โรงแรมไฮแอทรีเจนซี่กรุงเทพ โดยมีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแขกผู้ใหญ่ร่วมงานจำนวนมาก ทั้งสองแต่งงานกันหลังจากคบหาดูใจเพียง 8 เดือน และเคยเปิดเผยว่างานแต่งที่สวีเดนเป็นสไตล์อบอุ่นส่วนงานในไทยเน้นบรรยากาศสนุกสนานจากเพื่อนฝูงและผู้ใหญ่ที่รักทั้งคู่ บทบาทของอแมนด้าในปัจจุบัน แม้ทั้งสองจะไม่ได้ใช้สถานะคู่สมรสอีกต่อไป แต่แมนด้ายังคงเป็นแม่ที่ทุ่มเทดูแลลูกสาว ด้วยความอบอุ่นเคียงข้างอดีตคู่ชีวิตในบทบาทพ่อแม่เพื่อความสุขของลูก